หลายๆคน request มาว่าเมื่อไหร่พี่นานาจะทำเรื่องราวของตัวละครสุดโหดในโลกภาพยนตร์อย่างเฟรดดี้ ครูเกอร์ ปีศาจนิ้วเขมือบจาก A Nightmare on Elm Street วันนี้เราจะมาอุ่นเครื่องกันด้วยเกร็ดน่ารู้ของครูเกอร์กันค่ะ
Welcome to Wonderland, Alice.
Geek Facts 1. นิ้วเขมือบหรือ A Nightmare on Elm Street คือภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดังของผู้กำกับเวส คราเวนที่ออกฉายในช่วงยุค 80 และโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของปีศาจร้ายที่ออกล่าฆ่าเหล่าวัยรุ่นในความฝันด้วยถุงมือติดใบมีด โดยในวันแรกที่โรเบิร์ต อิงแลนด์ทดลองสวมถุงมือมีดของเฟรดดี้ ครูเกอร์ เขาพลาดท่าทำมันบาดมือตัวเอง
This is God.
2. จอห์นนี่ เดปป์ได้ไปเป็นเพื่อนแจ็คกี้ เอิร์ลฮาร์ลีย์ ซี้ของเขาในวัน cast ตัวนักแสดง ผู้กำกับเวส คราเวนแอบเห็นแววของเดปจึงยกบทที่แจ็คกี้ไป cast ให้เดปแทน 26 ปีต่อมาแจ็คกี้ก็ได้รับบทเป็นเฟรดดี้ ครูเกอร์แทนโรเบิร์ต อิงแลนด์ในหนังภาค reboot อาจจะเป็นการ spoil แต่พี่นานาคิดว่าทุกคนคงเดาได้ว่าตัวละครของเดปจะต้องตาย และฉากตายของเขานั้นก็กลายเป็นหนึ่งฉากจำสุดคลาสสิกของคอหนังสยองเช่นกัน โดยฉากนี้ใช้เลือดปลอมในการถ่ายทำไปถึง 500 แกลลอน 3. หนังภาคแรกใช้เวลาถ่ายทำเพียงเดือนเดียว และใช้ทุนสร้างไปเพียง 1.8 ล้านเหรียญ แต่สามารถทำรายรับทั่วโลกไปถึง 115 ล้านเหรียญสหรัฐ จนสามารถกู้วิกฤตล้มละลายของบริษัท New Line Cinema ไว้ได้ในที่สุด 4. ผู้กำกับเวส คราเวนได้ไอเดียฆาตกรที่ฆ่าผู้คนในความฝันมาจากข่าวคนงานในกัมพูชาเสียชีวิตขณะนอนหลับด้วยโรคไหลตาย เวสจึงนำข่าวนี้ไปรวมกับไอเดียฆาตกรสวมถุงมือติดใบมีดของเขา โดยเวสต้องการอุปกรณ์ที่ราคาถูก แปลกตาและน่ากลัว ซึ่งเดิมทีใบมีดบนถุงมือของเฟรดดี้จะต้องทำมาจากมีดตกปลา แต่ต่อมาถูกเปลี่ยนเป็นมีดสเต็กแทน 5. ฉากเปิดเรื่องของหนังนิ้วเขมือบภาคแรกนั้น จะเป็นการประดิษฐ์ถุงมือใบมีดของเฟรดดี้ ครูเกอร์ โดยให้ช่างเทคนิคพิเศษในกองถ่าย ชาเลส บีลาคิเนล มาแสดงแทนอิงแลนด์ เพราะเขาคือคนเดียวที่รู้วิธีต่อเล็บเข้ากับถุงมือ และหนึ่งในฉากสุดคลาสสิกที่ติดตาผู้ชมคือการชอบนำเล็บขูดกับโลหะจนเกิดประกายไฟของเฟรดดี้ ซึ่งในยุคแรกๆนั้นยังไม่ได้ใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์แบบปัจจุบัน แต่จะเป็นการผูกระบบของถุงมือไว้กับแบตเตอรี่รถยนต์ 6. นอกจากนี้บทเกลน แลนซ์ยังเป็นการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกของเดปป์ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกวางให้นักแสดงอย่างชาลีชีน จอห์น คูแซก แบรด พิตต์ คีเฟอร์ ซัตเทอร์แลนด์ และนิโคลัส เคจ มารับบท
I think I'm ready for rice. No.
7 ในหนังภาคแรกเฟรดดี้ปรากฏตัวออกมาเพียง 7 นาทีเท่านั้น ส่วนหนังภาค 2 เป็นเพียงภาคเดียวของแฟรนไชส์นิ้วเขมือบที่มีตัวเอกเป็นผู้ชาย เวส คราเวน เป็นผู้ให้กำเนิดตัวละครเฟรดดี้ แต่เขาลงมือกำกับเพียงแค่ภาคแรก และภาค New Nightmare ที่สร้างขึ้นเพื่อฉลอง 10 ปีนิ้วเขมือบ
Ever played Skin the Cat?
8. หนังนิ้วเขมือบภาค 3 ถูกแบนในออสเตรเลีย เพราะมีฉากรุนแรงเกี่ยวกับยาเสพติด ต่อมาในปี 1990 หนังก็ถูกอนุญาตให้ฉาย และเป็นภาคแรกที่เฟรดดี้ได้มีบทพูดรวมถึง 39 นาที 9. หากรวมฉบับรีเมค นิ้วเขมือบจะมีจำนวน 9 ภาค และมีภาคพิเศษที่ไป featuring กับเจสันวอร์ฮีอีก 1 ภาค จนทำให้หนังนิ้วเขมือบเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ภาคต่อที่มีมูลค่ารายรับทั่วโลกสูงเกิน 500 ล้านเหรียญสหรัฐ 10. ในหนังภาค New Nightmare จะเป็นการล้อเลียนตัวหนังนิ้วเขมือบเอง เป็นไอเดียแหวกแนวแบบสุดติ่งของผู้กำกับเวส คราเวน โดยจะเขียนบทให้เฟรดดี้หลุดออกมาจากโลกภาพยนตร์ และเริ่มออกล่าในโลกจริง ซึ่งเดิมทีเวสอยากชวนให้จอห์นนี่เดปกลับมาร่วมรับเชิญในหนัง แต่ตอนนั้นเดปกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้ว เวสจึงไม่กล้าเอ่ยปากชวน แต่ภายหลังเดปได้บอกว่าตัวเขาอยากมาร่วมแสดงในหนังภาคนี้มาก เพราะบทของมันเจ๋งสุดๆ และยังตัดพ้อกับเวสว่าน่าจะมาชวนเขาก่อน เกร็ดน่ารู้ของนิ้วเขมือบและหนังสยองอื่นๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ติชม เพื่อให้รายการ Geek Popcorn เป็นหนึ่งในใจคุณด้วยนะคะ
Buried me. I'm not dead.